เฮ้ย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 โอ้ยน่ากลัวจังเลย เอาแล้วแล้วโดนอีกแล้วฮะ พบหล่อลื่นฮะ มาเวลาถอยหลังสามนาทีฮะว่าแล้วเชียวอีกนิดเดียวเองดีแล้วลูกดีแล้วดีแล้วดีแล้วดีลูกดีพี่ภพไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ภพมันยังไม่จบลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าร้องไห้อายเขานี่นะคะผู้ดับความฝันของเรานะคะขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับโอ้ยใจร้ายที่สุดในโลกเลยลูกบ้าใจร้ายที่สุดในโลกต้องเอายาแก้ต้องเอายาแก้หัวใจวายมาด้วยนะคะโค้ชแข่งกันทีไรหัวใจวายทุกทีเลยสวัสดีครับ
อันนี้เราเจอกันแบบนี้ตลอด
ใช่ใช่บอกแล้วเมื่อเช้าขออะไรก็ได้แพ้ก็แพ้ไปเลยชนะก็ชนะไปเลยเจอเราเมื่อไหร่ไม่รอดตลอดเลยครับเยี่ยมมากเลยฮะเป็นเพื่อนกันแล้วฮะเนี่ยฮะเราฮะสวัสดีค่ะพี่เวียนะครับลูกหมาเจอกัน ห้าพันแปดร้อย ล้านครั้งแพ้ทั้ง ห้าพันแปดร้อย ล้านครั้งแล้วแพ้แบบฉีกไม่ว่ากันอันนี้แพ้ลูกโทษตลอดครับแพ้ให้เจ็บใจร้องห่มร้องไห้กันทั้งทีมตลอดเวียเป็นคนคนเดียวที่ทำให้เด็กทั้งทีมทีมร้องไห้ได้นะคะพี่เวียอยู่ทีมอะไรนะคะบอกอีกรอบ
ลูกม้าสองครับ
พี่เวียตอนนี้อายุเท่าไหร่นะครับ
อายุสิบสามครับ
เรียนอยู่ที่ไหนฮะ
เรียนอยู่ที่สระบุรีวิทยาคมครับ
สระบุรีเอาจริงๆแล้วพี่เวียเคยไปคัดตัวไหมครับ
ไม่เคยเลยครับ
แต่เขาบอกว่ามีข่าวลือหนาหูมากเพราะว่าพี่เวียทั้งหล่อนิสัยดีเล่นเก่งบอลเก่งแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมทุกคนเกลียดเขาไม่น่าจะแปลกใจอย่างหนึ่งก็เพราะว่าเขาทำให้ทุกคนแพ้ไปหมดเลยนะคะเห็นเขาบอกว่าพี่เวียมาจากเมืองทองใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ ผมก็อยู่กับลูกม้านี่แหละครับ
อยู่ที่นี่ตลอดว่าเวียเล่นบอลมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ฮะ
ช่วยบอกหน่อยเลยแบบ
อายุตั้งแต่เจ็ดขวบนะครับ
เจ็ดขวบเนาะแล้วแล้วเคยบาดเจ็บหรืออะไรไหมครับ
เคยครับก็เอ็นข้างนี้ฉีกเลย
เอ็นข้างไหนครับ
ข้างขวา
ข้างขวาอ่ะแล้วตอนนี้เป็นเป็นยังไงครับลูก
ก็ยังไม่หายก็รอผ่าตัดอายุสิบห้าเลยครับ
อ่ะแล้วแล้วทำไมมันถึงฉีกครับรบกวนบอกเพื่อนสิ
ก็ผมเล่นเล่นไปครับไม่ระวังครับ มันด้วยความเร็วอะครับ
อืม
ก็มาวิ่งมาแล้วเข่าพลิกแล้วก็ฉีกเลยครับ
คือต้องให้เพื่อนๆระวังอุปกรณ์ในการเล่นคือรองเท้าสตั๊ดนี่ยี่ห้ออะไรฮะ
ใช้ไปด้วยนะพี่
adidas X ครับ
อันนี้พี่เวียใช้ adidas X นะ
ใช่
สิบเก้าจุดอะไรครับ
สิบเก้าจุดสามเลยครับ
สิบเก้าจุดสามอ้าวนี่เห็นไหมนี่นี่นี่ไอ้พวกสตั๊ดดีสตั๊ดเด่นอยู่ทางนั้นฮะ
สตั๊ดดีสตั๊ดเด่นเน้น
อันนี้พี่เวียนะครับ สิบเก้าจุดสาม พี่เวียครับพี่เวียทำไมถึงเลือกใช้อันนี้ครับ
มันก็ speed มันดีครับ
แล้ว
แล้วก็มันเข้าข้อดีครับสำหรับลงท็อป
คือเอาจริงๆแล้วพี่เวียเล่นเล่นกองหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วเวลาที่เราใช้อันนี้ปกติแล้วพี่พี่ภพก็จะใช้พี่พี่ภพเริ่มมาใช้ไนกี้ก็ช่วงหลังๆครับเพราะว่าใช้ adidas มาหมดทุกรุ่นแล้วลูกคราวนี้พี่เวียนอกจาก adidas แล้วพี่เวียใช้อะไรอีกครับ
ใช้พวก Nike แล้วก็ Pan ครับ
อ้าวแสดงว่าใช้มายิ่งกว่าพี่ภพนะเนี่ยแล้วพี่เวียชอบอะไรที่สุดครับ
ชอบ adidas
เพราะว่า
เพราะว่ามันใช้ดี speed อะ speed ดีครับ
แล้วนอกจาก X แล้วพี่เวียใช้อะไรอีก
ใช้ Predator ครับ
ไอ้ยานี่มาสายเดียวกันหมดเลยเนี่ยทำไมแล้วทำไมพี่ภพไม่เก่งเหมือนพี่เวียล่ะ Predator ก็ของพี่ภพเหมือนกันครับพี่เวียทำไมถึงเลือกใช้ Predator Predator ก็สายควบคุมใช่ไหมครับ control ใช่ไหม
ครับผม ครับ
แล้วแล้วทำไมถึงเปลี่ยนมาเป็น X เพราะว่าอะไร
เอาไว้สำหรับ speed ครับ
อ๋ออันนี้ก็คือปกติแล้วแต่ว่าถ้าเจอดีมทีมที่เป็นพี่เวียไม่มีทางที่ speed ครับ
ครับ
เกาะติดยิ่งกว่าปิงอีกครับเพื่อเพื่อเพื่อเหมาะกับการเล่นของพี่เวียเลยเนี่ยพี่เวียเลือกด้วยเหตุผลอะไรอีกครับ
ก็ตามความชอบแล้วก็สีครับ
อ่านี่ก็สายหวานนะฮะเขาไม่ได้สายแบบ โหดร้ายแบบพวกเรานะครับสีที่พี่เวียชอบคือสีอะไรครับ
ชมพูครับ
ชมพูครับโอ้โห เล่นอย่างโหดเล่นอย่างโหดชอบสีชมพู
ครับ
เวียครับแล้วถ้าสมมติว่าเวียไม่ใช้ adidas X คู่ต่อไปเวียจะใช้อะไร
ใช้เป็นพวก Nike เลยครับ
ใช่ไหมล่ะอ่ะแล้วระหว่าง Nike Pan Adidas สามอันนี้ให้คะแนนไหนเต็มสิบ
ให้ adidas ครับ
แล้วคะแนนไหนรองลงมาฮะ
adidas แล้วก็ Nike
แล้วก็แพนสุดอันดับสุดท้ายทำไมเราถึงให้แพนอันดับสุดท้าย
ครับ ครับ Pan มันก็มันก็ใช้ดีนะ แต่มันหนักครับ
อ๋อมันหนักมันหนักตอนนี้นะคะเหมือนมีวิญญาณสิงร่างเวียตลอดเวลาเพราะว่าตอนนี้
ไม่ค่อย
บอกเลยว่า เอฟ ซี เธอเยอะมาก เอฟ ซี หรือคนให้กำลังใจเยอะมากนี่จริงๆจะแข่งแล้วนะครับโค้ชด่านะครับเนี่ย แล้วทำไมเราถึงคิดว่าแพนมันหนักครับพี่เวียขออนุญาตถามเพราะเราใช้ของฟุตซอลใช่ไหมครับเออแล้วที่เวียใช้เป็นฟุตซอลหรือว่าสตั๊ดครับ
สตาร์ทครับ
เออเนาะทำไมเราถึงคิดว่ามันหนัก
มันมันไม่รู้ครับ แต่แต่ที่ผมใส่มันหนัก
มันไม่กระชับเท้าเหมือนกับไนกี้กับ adidas พี่เวียมีอะไรจะฝากเพื่อนๆอีกไหมลูกนอกจากนี้ ไม่มีแล้วใช่ไหมครับเวียน่ารักมากเลยอ่ะ
ครับ
จริงๆเลยเรื่องเนี้ยเวลาเขาชนะเราจะเกลียดเขาลงได้ไงอะคะเนี่ยอีกเนี่ยดูดิเขาน่ารักกันมากเลยนะเนี่ยโอเคครับขอบคุณพี่เวียครับขอให้ได้ติดทีมชาติครับขอบคุณครับขอบคุณเด็กๆทุกคนด้วยครับขอบคุณนะครับโอ้ยน่ารักนะลูกเขาจะก็มาอะไรไกลแค่ลูกมาที่ไรก็มาชนะตลอดเลยเราก็ไม่ว่าจะว่าเขายังไงอีกเพราะเขาน่ารักอีกดูสิขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวคอยดูนะครับขอบคุณนะครับคุณเอานี่พวกเรานี่หว่าอันนี้พวกเรานี่หว่าเอออะไรฮะไหนไหนพี่ใช่เลยนี่ชื่อเดียวกันอีกเอานี่เราจะเอาแชมป์ไหมฮะเราจะเอาแชมป์ไหมฮะเออดีครับถ้าได้แชมป์นะครับเดี๋ยวให้คนละสามบาทโอ้โหแต่ละคนไม่ได้สงสารเลย